คือหม่อมฉันมีข้อเสนอลูกท้อของพระราชทานลูกนี้ขึ้นไปแขวนบนเสาชิงช้าใครชิงเอาไปได้ก็ให้เป็นของขวัญไป
ท่านเช็คแล้วโจ เรื่องนี้เล่นไม่ยากหรอก เชื่อว่าทุกคนในที่นี้น่ะต่างก็ทำได้นะ
แต่หม่อมฉันเห็นว่ามันไม่ใช่ของง่ายๆนะคือต้องใช้หัวสิงโตขึ้นไปงาบลงมานะ
พี่ซิกัง เราก็สิมีครูขึ้นไปลองเลย
อืม อ่าฮะ อะ ว่าไงว่าไง ไม่มีใครกล้าเหรอเฮ้ย หากข้าอายุไม่ถึง100นะข้าจะอาสาเองเลยล่ะอ้าว
องค์ชาย ท่านมีวรยุทธ์สูงส่งทำไมไม่ไปลองอ่ะ
ให้คนอื่นจะดีกว่านะ จริงสิเตียป้อทำไมจะไปลองดู
หม่อมฉันเหรอ
ไปลองสิ
โอ๊ย
เดี๋ยวเจ้าหนูเจ้าเหรอระวังตัวหน่อยนะ
ก็ได้ ข้าจะเอาลงมาให้ดู เอาคุณ
ครับ
รัวกลอง คุณดันข้าหน่อยสิแล้ว
ครับ เฮ้ย ขึ้นไปเลยนายขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยนาย
โอ้ย
เอาละ คุณชายเป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย คุณชาย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ไม่เป็นไรใช่ไหมเตียป้อ
ก็ ยังครบส่วนอยู่อันนี้องค์ชาย หม่อมฉันแสดงไปแล้วเชิญองค์ชายลองบ้างสิ
ก็ได้ เมื่อไม่มีใครกล้า ข้าเองอยากจะเสนอตัวเองดูเพื่อจะเพิ่มบรรยากาศ